สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ onepiecegeme Review แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมานะครับ นั่นก็คือ
นนแคสเกมมิ่งนะครับ
อ่าฮะ
โอเค
นะฮะวันนี้เดี๋ยวจะมา เฮ้ยผมแค่คนเดียวนะ แต่ว่าเอาเอ็นโนมาเป็นแขกรับเชิญเล่นๆนะฮะเห็นมันหนุกดีเลยจับมันมาเป็นแขกรับเชิญแม่งเลย
โอ้เล่นไมครับอยู่
นะฮะมันก็นั่งเล่น Minecraft ตาม step มันนะปล่อยมันเถอะนะ
เดี๋ยว
เราก็ up speed มาใช้กันนะ โอเค เราก็กำลังจะไปเล่นกันแล้วนะฮะซึ่งอย่าทิกบอสอย่าจะมีปาร์กหน้านะฮะเอ้ย ไม่ใช่ปาร์กหน้า เดี๋ยวทิกบอสค่อยว่ากันนะ มาเรามาเล่นกันเลยนะขออภัยที่ล่าช้าไปนิดนึง ก็วันละเกม
อะไรกูชวนมึงเล่น
ว่าแต่คุณนนท์ครับ เมื่อไหร่คุณจะทำคลิปใหม่อะทีครับ
ไม่รู้สิกูล็อก
เอาดีๆครับนะ
ก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ฮะ
ซึ่ งมันอัพคลิปของมันเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้นี่นะ
โอเค going around เราไปเล่นรถไฟกันดีกว่า
ไอที่มันเล่น Minecraft นะ มันไม่ได้เล่นเซิร์ฟใครหรอก มันเล่นเซิร์ฟของคน
โอ้เอาเซิร์ฟไหมล่ะผมให้ไปด้วยเผื่อคุณอยากเล่นขึ้นมา going around
เดี๋ยวผมให้ทำอาชีพไปนะเอ้ย
ยูฮู
ให้ไอ้นนท์ให้ทำอาชีพทางไอ้นี่ของมันนะ
ยูฮู
channel ของไอ้นนท์นะ โอเคนะ
เออใช่เย่อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
ซึ่งไอ้เซิร์ฟตอนนี้ไอ้นนท์มันเล่นเซิร์ฟผมอยู่นะ
อุ้ยหนุกหนุกหนุกขออีกรอบเซิร์ฟนี้รถไฟเป็นอะไรที่สนุกมากครับ ซึ่งผมทำเองเกือบหมดนะแต่ก็ไม่หมดกวนตีนไหมล่ะอุ้ยอุ้ยมัน
ครับ
<laughs> ขออีกรอบ <laughs> กลับบ้านละวู้ฮู้ฮู้ก็วิ่งอะไร
สักครู่